เบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ รุ่นนี้เรียกว่าโค้ดวาระค่ะ โค้ดวาระนะคะก็คือเป็นโค้ดที่ออกในงานต่างๆนะคะ ของวัดหูช้าง อาจจะเป็นงานประจำปี หรือว่าเป็นงานลอยกระทงนะคะ งานลอยกระทงก็ส่วนใหญ่จะเป็นเบี้ยจันเพ็ญนะคะ เขาจะเรียกว่าเบี้ยจันเพ็ญอย่างลูกนี้นะคะ ก็จะเป็นเบี้ยอตีหกสามนะคะ เป็นโค้ดนะคะ โค้ดอตีแล้วก็หกสามเป็นเลขไทยนะคะ ออกในปีหกสามเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะต่อโค้ดหกสาม ออกในคืนจันเพ็ญนะคะ หรือลอยกระทงปีหกสาม อันนี้ค่ะที่ไอชอบเรียกว่าโค้ดวาระ เพราะว่า เขาจะไม่ใช้โค้ดหลักนะคะ โค้ดหลักก็จะเป็นโค้ดทบ วหชตต่อดอกจัน แล้วก็โค้ดต่อเต่า ต่อเต่าดอกบัวคู่กับวัดหูช้างนะคะ แล้วก็ต่อเต่าใบโพคู่กับโชคดีค่ะ อันนั้นเรียกว่าโค้ดหลักนะคะของวัดหูช้าง ที่จะแบ่งยุค โค้ดของวัดหูช้างได้ก็คือต้องเป็นสี่โค้ดนั้นนะคะ แต่โค้ดวาระนะคะก็จะมีหลายโค้ดมากๆค่ะ อย่างเช่นลูกนี้นะคะจะเป็นอตีหกสามก็จะมีบรรทัดฐานที่ว่า เขาจะออกในคืนจันเพ็ญปีหกสามจำนวนหนึ่งร้อยลูกนะคะ ชุดนี้จะออกหนึ่งร้อยลูกค่ะ ที่ต่อโค้ดอตีหกสามนะคะ ถือว่าจำนวนสร้างน้อยมากๆนะคะ ท่านจะท่านหลวงพ่อตีนะคะ ท่านจะเสกในพิธีลอยกระทงนะคะ ในปีนั้น ที่วัดหูช้างนะคะ จะมีการอาบน้ำมนต์จันเพ็ญค่ะ พี่ๆสามารถที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถเข้าไปอาบน้ำมนต์จันเพ็ญได้นะคะ ที่วัดหูช้างในวันลอยกระทงค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะออกในคืนนั้นค่ะ ท่านใดที่เข้าไปนะคะ เช่าบูชาทันก็จะได้เบี้ยแก้ของหลวงพ่อตีนะคะ ในวันลอยกระทงค่ะ ในทุกๆปีนะคะ ของวัดหูช้างหลวงพ่อตีท่านก็จะมีการอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะคะ เป็นพิธีที่ดีมากๆนะคะ เป็นมงคลมากค่ะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้ปีหกสามนะคะ รุ่นอตีหกสามค่ะ เป็นเบี้ยแก้จันเพ็ญนะคะ ท่านใดที่ชอบศึกษาอยากศึกษาหาข้อมูลนะคะ รุ่นนี้ไอก็มาลงข้อมูลไว้ให้นะคะ เพราะว่าได้เข้ามาหนึ่งลูกค่ะ อักขระรอยจานก็จะเต็มทั้งใบนะคะเนี่ยค่ะ เป็นอักขระลายมือของหลวงพ่อตีนะคะ หลวงพ่อตีจานเดี่ยวเสกเดี่ยวค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ ไอก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ